สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะสี่นอย ในงวดของวันที่สองเดือนแปดนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงให้นะคะ แต่ในกลุ่มได้เฮนะคะพี่ๆเนาะก็เมื่อวานนี้ขออภัยนะคะ ไม่ได้ลงให้ วันนี้ก็ขอให้แนวทางปังๆเฮงๆนะคะพี่ๆเนาะก่อนไปรับชมฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะพี่ๆในวันนี้เด่นที่ศูนย์ สามนะคะแล้วก็แปดนะคะ ตัวเด่นของน้องแอดนะคะ วันนี้ก็ขอให้ตัวเด่นทั้งสามตัวมานะคะพี่ๆส่วนตัววิ่งรูดนะคะ ในโค้งสุดท้ายน้องแอดให้วิ่งรูดศูนย์นะคะ ท่านใดชอบก็ นำไปรูดวิ่งได้นะคะ ชุดเน้น ชุดเน้นของเราก็จะมีศูนย์ สาม ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สาม แปดนะคะแล้วก็ เจ็ด แปดนะคะพี่ๆสำหรับแนวทางชุดเน้นนะคะ ส่วนตัวกันในวันนี้นะคะกันไปที่ แปด หนึ่ง สาม หนึ่งนะคะพี่ๆท่านใดชอบตัวกันก็ตามนี้นะคะสามตัวหางเดียวในวันนี้นะคะสามตัวหางเดียวในวันนี้น้องเอสชอบนะคะ แปด ศูนย์ สาม พี่ๆสมาชิกท่านใดชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะขอให้ทุกท่านที่มาติดตามรับชมในวันนี้โชคดีปังๆนะคะถ้ามีเสียงแทรกน้องเอสขออภัยด้วยนะคะพี่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกท่านนะคะขอให้เฮงๆปังๆนะคะพี่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ